โปรดทราบที่นี่สถานีบ้านโป่งที่สถานีบ้านโป่ง ผู้โดยสารที่มีความประสงค์ขึ้นลงที่สถานีบ้านโป่ง โปรดใช้บันไดทางขึ้นลงทางด้านขวามือของท่านและระมัดระวังอันตรายขณะขึ้นลงจากขบวนรถนะครับ ขบวนรถที่จอดเทียบอยู่ณขณะนี้เป็นขบวนรถด่วนขบวนแปดหกรับส่งผู้โดยสารต้นทางจากสถานีนครศรีธรรมราชสุดปลายทางสถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์ครับ ขบวนแปดหกเมื่อออกจากสถานีบ้านโป่งไปแล้วจะหยุดรับส่งผู้โดยสารที่สถานีนครปฐมสถานีศาลายาสถานีบางบำรุสุดปลายทางที่สถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์ครับ สถานีบ้านโป่งในนามของการรถไฟขอขอบคุณผู้โดยสารทุกท่านที่ใช้บริการรถไฟในการเดินทาง และหวังว่าการเดินทางครั้งต่อไปการรถไฟคงมีโอกาสได้รับใช้ท่านอีกขอขอบคุณครับ
คนจะไปเยอะนู่นวันที่แปด
อ๋อ หยุดยาวนะนะฮะ
กลับไปถึงวันหยุดยาว
ครับ มาก่อนเวลา สิบห้า นาทีนะฮะ ทำเวลาได้ดีมากเลย
ที่สถานีบ้านโป่งสถานีบ้านโป่งรถสารมีความประสงค์จะขึ้นลงสถานีบ้านโป่งโปรดใช้บันไดทางขึ้นลงนะครับทางด้านขวามือของท่านนะครับและระมัดระวังอันตรายขณะขึ้นลงจากบนรถด้วยครับ ที่นี่สถานีบ้านโป่งที่นี่สถานีบ้านโป่งรถสารมีความประสงค์จะขึ้นลงสถานีบ้านโป่งโปรดใช้บันไดทางขึ้นลงนะครับทางด้านขวามือของท่านนะครับและระมัดระวังอันตรายขณะขึ้นลงจากบนรถด้วยครับรถจะเทียบชานชาลาสถานีบ้านโป่งนะครับรถด่วนขบวนที่แปดสิบสี่นะครับต้นทางต่างจุดปลายทางสถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์ครับ
ครับผม อ๋อเหลือ <laughs> เอ้า ดีนะไอ้ยังไปแตกที่ไหนฮะ โอ้โห ดีเอง
แตกนี่มันแตกท่อหลังเลยไม่แตกท่อหน้า
ครับ
ท่อหน้าเรียบ
อ๋อ ก็เลยไว้ท้ายได้
ใช่เขาปิดลมท้ายได้
ไม่ไปโดนอะไรเข้าอะ
แตกเอง
ครับ เวรกรรม
แล้วผมก็แบบหมุนมาแบบ
<laughs> ดีนะยังทำเวลาได้อะ
ตามเวลาได้ร้อยแปดทีแต่ก่อนเวลาเฉย
อะ
มันก็ดีแหละแต่ถามว่า
ถึงก่อนเวลา สิบห้า นาทีนะครับ ก็ต้องจอดรอเวลาออก เมื่อกี้ก็คุยกับพนักงานนะครับ ได้ข่าวว่ามีรถนอนแอร์หนึ่งคันนะครับ ที่ชำรุด ท่อลมแตกนะครับ ดีนะครับ ที่แตกทางด้านตอนท้าย ก็เลยสับเปลี่ยนเอาไว้ท้ายขบวนได้ฮะ แล้วก็น่าเหลือเชื่อเหมือนกันนะครับ จากช้าร้อยนาทีตอนนี้เข้าบ้านโป่งก่อนเวลา ต้องรอเวลาออก <laughs> บอกแล้วเผลอๆสี่สี่เข้าก่อนนครชุม ใส่หนักมั้ง
เหี้ยอะไรขนาดนั้น ตายกันได้เลย
เป็นขบวนรถสินค้าเจ็ดสองหนึ่งนะครับ หินลับ ชุมทางหาดใหญ่ วันนี้มานั่งปูนทั้งคอนเทนเนอร์เลยครับ ว้าวช้าไม่ได้นะมันลากเยอะ มีหัวรถจักรพ่วงท้ายด้วยนะฮะ ห้อยดีเซลมาท้ายด้วย Alsthom สี่สามอง <laughs> Alsthom สี่สามศูนย์เจ็ดพ่วงท้ายอะ นี่ครับยาวเกือบเต็มทางหลีก ใหม่ของบ้านโป่งเลย
ที่สถานีบ้านโป่งสถานีบ้านโป่งต้องสั่งมีความตกจากขึ้นลงที่บ้านโป่งก็ใช้บันไดทางขึ้นลงครับทางด้านขวามือของท่านนะครับและระมัดระวังอันตรายขณะขึ้นลงจากรถด้วยครับ โดยจอดเทียบชานชาลาสถานีบ้านโป่งนะครับรถด่วนพิเศษทางความอากาศชั้นสองขับบนที่ สี่สิบสี่นะครับต้นทางสุราษฎร์ธานีสู่ปลายทางสถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์ครับ โดย สี่สิบสี่นะครับออกจากสถานีบ้านโป่งไปแล้วจะหยุดรับส่งผู้โดยสารสถานี นครปฐมศาลายาบางบำรุงเป็นสถานีลำดับต่อไปครับสถานีบ้านโป่งในนามของการรถไฟขอขอบคุณผู้โดยสารทุกท่านที่ใช้รถไฟเป็นยานพาหนะในการเดินทางผู้โดยสารทุกท่านเดินทางสู่จุดหมายปลายทางโดยสวัสดิภาพและหวังว่าการเดินทางครั้งต่อไปการรถไฟคงมีโอกาสรับใช้ท่านอีกขอขอบคุณครับ
แม่เปิดประตูเจอพี่เมธพอดีเลย
หืม